และความพิเศษที่ที่อื่นเนี่ยไม่มีนะครับคือความหาได้ยากของกรอบแว่นที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ ตัวนี้แสนกว่าบาท มีแค่ที่ร้านนี้นะครับ รุ่นนี้นะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแต่ในกรอบนี้ครับทุกคนของเบลแมงครับ เป็นทองแท้นะครับ แล้วก็บริเวณขาแว่นเนี่ยทำจาก buffalo horn ครับ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ แล้วมีรหัสกำกับด้วยนะ อย่างแว่นรุ่นนี้เขามีทั้งหมด สองร้อย ตัวทั่วโลกนะครับ นี่คือเบอร์ ห้าสิบสาม อยู่ที่นี่เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เห็นจากบรรยากาศที่ที่ผมอยู่นะครับ เห็นจากด้านหลังใช่ไหมฮะแน่ครับทีนี้ผมมาอยู่กันที่ร้านแว่นครับ แล้วก็ไม่ใช่ร้านแว่นที่ธรรมดานะฮะ ที่นี่ชื่อว่า Better Vision Prestige ครับ เป็นร้านแว่นสุดหรูนะครับ เป็น flagship store ล่าสุดของหอแว่นที่เรารู้จักกันเองครับ แต่ว่ามีความแตกต่างพิเศษเหมือนที่อื่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาชมแล้วก็มาสัมผัสประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาตัดแว่นที่นี่เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอพูดจาภาษาคนใส่แว่นกันก่อนนะ อย่างเราเนี่ยผมเนี่ยครับสายตาสั้นตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว ประถมนี่ก็ใส่แว่นกลมๆนะฮะมาตั้งแต่เด็กๆฮะ ก็แต่ละช่วงเนี่ยเราก็เลือกแว่นเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ แว่นนี่มันก็เลยเป็นเสมือนเหมือนเป็นแบบตัวแทนภาพลักษณ์ของเราเหมือนกัน พอโตขึ้นมาเนาะมันก็จะมีบางทีช่วงเวลามันก็มีดีไซน์มีเทรนด์บางอย่างที่เปลี่ยนเข้ามา เราก็ปรับเปลี่ยนเลือกแว่นไปตามชีวิตของเรานะครับ แต่พอทุกวันนี้โตขึ้นเป็นวัยทำงานนะ อย่างงานที่ผมทำประจำนี้ทุกคนจะทราบกันดีนะครับ ก็เพจ Living Sneak Peek แล้วก็ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ภาพทุกภาพที่เห็นรีวิว ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด โครงการต่างๆ นี่ก็ผมถ่ายเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลากลับมาแต่งภาพใช้เวลากับมันเยอะตลอดทั้งวันนะ จะขับไปถ่ายที่ไหน ก็ใช้เวลาขับรถตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสายตาเนี่ยใช้ตลอดครับ ก็เลยทำให้ความสำคัญของแว่นตาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นแหละ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ทำให้เรามองเห็นชัดเนาะ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ที่มันจะต้องทำให้เรามั่นใจนะครับ และเราชอบ แต่ก็ยังรวมไปถึงการที่ทำให้เราเหมือนช่วยดูแลสุขภาพดวงตาของเราเพื่อให้เราได้ใช้มันไปได้นานๆด้วยนะครับ ผมก็ลองมาหลายที่ครับ มีที่ต่างๆที่เคยไปลองตัดตั้งแต่บางทีอยู่แถวบ้านนะครับ ตัดกันมาหลายปี ผมก็ไปมาหมดเพื่ออยากจะลองตัดดูแล้วก็ให้ได้แว่นที่แบบถูกใจ อย่างล่าสุดเอาเอาจนถึงปัจจุบันเลยนะ แว่นที่ใส่อยู่ทุกวันนี้ก็ไปตัดมาพอสมควรนะ ตัดวันนี้ก็มีโอกาสดีครับ ที่จะได้มาลองนะครับ เป็นร้านแว่นเรียกว่าเป็นร้านแว่นที่ดีที่สุดที่หอแว่นเคยทำมานะครับ เขาได้รับรางวัลในเรื่องของงานดีไซน์ด้วยนะ เดี๋ยวเห็นบรรยากาศของร้านกันสักนิดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดแว่นพร้อมๆกันว่าเป็นยังไง ตามมาชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ ErawanBangkok ครับก็ห้างนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่สักประมาณปีหนึ่งนะครับสวยงามเลยถ้าเกิดใครจะมาร้านแว่นนี้ขึ้นมาชั้นสี่ชั้นบนสุดนะครับขึ้นบันไดเลื่อนมาลิฟต์มาก็ได้แล้วก็จะเห็นหน้าร้านสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเห็นป้าย Better Vision Prestige คุณมาถูกทางแล้วครับแล้วก็ดูสแปนหน้ากว้างนะครับของร้านเนี่ยกว้างมากนะครับก็จะเห็น showcase ที่เขาจัดโชว์แว่นตั้งแต่ด้านหน้านะครับตรงส่วนตรงกลางแล้วก็ฝั่งทางด้านในเถิดเข้าไปนะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นที่นั่งรับรองนะครับของลูกค้าแล้วก็จะมีส่วนที่สำหรับรองรับการวัดสายตานะครับปรึกษาปัญหาต่างๆนะก็จะอยู่ฝั่งขวามือครับและเดี๋ยวเราจะเข้าไป experience กันว่าการมาตัดแว่นที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างตามมาเลยกันเลยครับ เอาละครับแล้วเราก็มาอยู่นะครับที่ Better Vision Prestige นะครับทุกคนครับดูความสวยงามอลังการนะฮะ ของร้านที่นี่นะครับ คือมีแว่นให้เลือกเยอะมากและลานตามากและที่สำคัญครับจัดโชว์สวยมากมันเราเข้าแบบเหมือนไปร้านจิวเวลรี่นะแล้วจะมี layer ครับในการ display ต่างๆแล้วก็เข้ามาดูได้หลากหลายที่เนี่ยมันมี range ของแบรนด์เยอะมากครับปกติเราไปร้านแว่นเนี่ยก็จะมีอ่ะแบรนด์แฟชั่นประมาณนึงอาจมีแบรนด์ฟังก์ชันนิดหน่อยที่นี่นะครับแฟชั่นมีตั้งแต่แฟชั่นทั่วไปไปจนถึงระดับพรีเมียมแบรนด์เลยนะครับสามารถเลือกได้ที่นี่ทั้งหมดแล้วก็แบรนด์ฟังก์ชันก็มี range เยอะมากและความพิเศษที่ที่อื่นเนี่ยไม่มีนะครับคือความหาได้ยากของกรอบแว่นที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ มีความ exclusive ต่างๆอย่างเช่นนี่ตัวแรกนะครับเดินมาหน้าร้านนี่เราจะเห็นเลยฮะของดิต้านะครับ ตัวนี้แสนกว่าบาท มีแค่ที่ร้านนี้นะครับรุ่นนี้นะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับตัวที่สองนะครับผมอยากจะพามาดูของ Balmain ครับ ที่เห็นเนี่ยก็มีแว่นวางๆอยู่นะแต่ในกรอบนี้ครับทุกคนจะเห็นนะเขาจะมี certificate ด้วยนะครับเป็นทองแท้นะครับ แล้วก็บริเวณขาแว่นเนี่ยทำจาก buffalo horn ครับ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นในประเทศไทยนะครับแล้วมีรหัสกำกับด้วยนะอย่างแว่นรุ่นนี้เขามีทั้งหมดสองร้อยตัวทั่วโลกนะครับนี่คือเบอร์ห้าสิบสามอยู่ที่นี่เท่านั้นหรือแม้แต่แบรนด์แฟชั่นครับเมื่อก่อนผมก็เคยใส่นะฮะ Moscot เดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ Moscot เนี่ยเป็นแบรนด์แฟชั่นหลายคนก็อาจจะชอบใส่สไตล์แบบเป็นแว่นทรงประมาณนี้นะฮะ นี่ครับเขามีที่เป็นแบบ Limited Collection นะ อย่างรุ่นนี้ครับมีหนึ่งร้อยแปดสิบกรอบทั่วโลกนะครับยังมีเบอร์กำกับด้วยนี่เบอร์ที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งมีสองอันนะครับสองสีนะลายกระนี้ก็มีนะครับนี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนกันคือเขาต้องแบบว่าระดับไหนนะที่จะเอาแบบว่าเบอร์แรกของ Limited Collection มาได้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นความน่าสนใจ ของงานดีไซน์ แล้วก็ที่สำคัญครับ มันไม่ใช่แค่กรอบแว่น กรอบแว่นเนี่ยเราก็มีให้เลือกนะ แต่นี่ครับ ที่นี่เป็นศูนย์ที่เขา co กับ Leica นะครับ เป็น Leica Eye Care เป็นเลนส์ Leica สำหรับตัดแว่นมีที่นี่ในเมืองไทยที่เดียวเท่านั้นเหมือนกันนะครับ ก็ใช้เวลาเนี่ยถ้าเกิดตัดเนี่ยก็รอไม่นานนะแค่ประมาณ สอง อาทิตย์ คล้ายๆกับเลนส์ทั่วไปเลยนะครับ ก็เป็นความพิเศษความ Exclusive ของประสบการณ์ที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าการตัดแว่นที่นี่จะเป็นยังไงกันนะครับ
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับที่นี่ก็จะมีการคัดกรองนะครับ
ครับ
เช็คในเรื่องของสุขภาพตาก่อนนะครับ โดยเริ่มต้นจากจากการเช็คจอประสาทตาส่วนหลังนะครับด้วยเครื่องโอ
ครับ
ซี ที นะครับ เพื่อประเมินว่าตอนนี้ในเรื่องของสุขภาพตาส่วนหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเราจะมีการ test ในเรื่องของสายตาระดับการมองเห็นนะครับ
ครับ
ด้วยระบบคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็เช็คจาก
ครับ
phoropter ตามขั้นตอน บี แวค สิบหก ขั้นตอนนะครับ ด้วยเครื่องนี้นะ
อ๋อ โอเคฮะ
ครับแล้วก็จะได้จะมีการอาลองเลนส์ทดลองนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ
รับค่าสายตาไหวที่ค่าสายตาประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการ test ในเรื่องของความหนากระจกตานะครับแล้วก็ดูในเรื่องของความดันตาด้วยเผื่อมีบางเคสที่ต้องการนะครับ consult ในเรื่องของการทำเลสิกกับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อีกทีนึง เพราะว่าจริงๆทางเราได้มีการเป็น
ครับ
partner กันกับทาง ที ไอ ซี นะครับ ก็อาจจะมีการ
ครับ
consult เบื้องต้น
อ๋อ
เพื่อส่งข้อมูลไปในกรณีที่ว่าคนไข้ต้องการ
อ๋อ ครับ
ทำเลสิกในอนาคตอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเช็คในเรื่องของตัวความยาวกระบอกตานะครับเป็นการ
ครับครับครับ ฮะ ครับ
confirm ว่าปัญหาสายตาต่างๆครับ มันเกิดจากความยาวกระบอกตาหรือเปล่า ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องเช็คลานสายตา ในกรณีที่คนไข้อะครับมีความเสี่ยงที่จะเป็นต้อหิน
ครับ อ๋อ
พวกนี้ปกติเราก็จะ consult จากเครื่องแรกก่อนว่ามีความเสี่ยงประมาณไหนอะครับที่สาขาเราครับมีจักษุแพทย์เข้า
ครับครับ ครับ ครับ มีด้วยเหรอฮะอ๋อเหรอฮะอ๋ออ๋อก็คือถ้าใครมีปัญหาสายตาแล้วก็อยู่ในช่วงที่คุณหมออยู่
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับใช่ ใช่ ใช่
consult ได้เลยในที่นี่ได้เลยอ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าถามเผื่อนะคนที่สมมติว่ามีปัญหาแบบนี้ฮะ
ได้เลยครับ ได้ ครับ
ในค่าใช้จ่ายสำหรับส่วนแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ถ้าตอนนี้ณสาขานี้ครับยังไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับณตอนนี้นะยังเป็นช่วง
ครับ อ๋ออ๋อครับ
พี อาร์ ของทางร้านแต่ถ้าตีมูลค่าครับเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ
ครับครับครับ ครับ
สามพันห้าร้อย บาท
โอ้เออเออใช่ใช่
โปรโมชั่นการตรวจวัดสายตาและก็สุขภาพตาตอนนี้ยังฟรีจนถึงสิ้นปีครับ
อืมอืมอืม อ๋อโอเค ถ้าใครสนใจนะครับก็คือว่าที่เนี่ยมากกว่าการตัดแว่นแหละ
อืม
ถ้าได้ฟังตรงนี้แล้วนะฮะ
ใช่ ครับ
ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ โอเคงั้นแล้วเราควรจะเริ่มกันด้วย
ด้านนี้ได้เลยครับอันนี้อาจจะให้ลองใส่อีกสักห้านาทีนะครับ
ครับ
ปรับตัวแล้วก็ลองเดินเล่นหน้าร้านได้เลยนะครับ
ครับ ได้ครับ
ในส่วนของตรวจวัดสายตาในห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ครับเขาก็จะให้เรานะครับได้มาลองใส่นะฮะแว่นดีไซน์ใหม่นะครับ <laughs> เป็นแว่นทดลองกับค่าการวัดสายตาว่าใส่เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นการตรวจวัดสายตาที่ ละเอียดสุดพุ่งตรงนะละเอียดสุดในชีวิตตั้งแต่ตรวจมาแล้วก็ไม่ใช่แค่สายตานะสุขภาพตาต่างๆเกี่ยวข้องโอกาสความเสี่ยงการเกิดต้อหินในอนาคตนะครับแรงต่างละเอียดมากนะฮะคิดว่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะลองไปดูขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือเรื่องตรวจวัดสายตาเรียบร้อยแล้ว เอาละครับแล้วก็นี่ก็เป็นขั้นตอนที่เรียกว่ายากที่สุดขั้นตอนหนึ่งนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันมันก็สนุกด้วยนั่นก็คือการเลือกกรอบแว่นที่เข้ากับหน้าเราครับปกติเวลาผมไปตัดแว่นที่ร้านอื่นเนี่ยนะฮะ พอตรวจสายตาเสร็จปุ๊บก็จะมีคำถามนี้ตลอดเลยครับว่า คุณลูกค้าอยากได้แว่นแบบไหนคะนี่แหละครับไอ้ขั้นตอนนี้แหละเราก็จะง่วนดูว่าในร้านเขามีอะไรบ้างแต่ที่นี่ครับเขามีสไตลิสต์ที่จะคอยดูนะครับให้เข้ากับแว่นของเราแล้วฝีมือไม่ธรรมดานะครับนี่เรียกว่าเลือกกรอบแรกหันมาถามคุณภรรยาปุ๊บถูกใจนะครับแปลว่าใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับก็ดูไปดูมานะครับหลายๆทรงที่ชอบนะฮะบางอันอาจจะแฟชั่นไปหน่อยแต่สุดท้ายก็มาลงตัวครับกับแว่นกรอบ Lindberg นะครับ
อ่าอันนี้คือการวัดจุด center นะครับ
ครับ
วัดระยะห่างของจุดตาทั้งสองข้างของเราว่าระยะห่างจุดตาสองข้างของเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่โอเคผมรบกวนนิดนึงช่วยผมสองมือจับด้านข้างตรงนี้อ่านั่นแหละครับ
อา ครับครับ ครับ ครับผมครับ
หน้าชิดเลยครับ
ครับ
มองเห็นจุดสีเขียวไหมครับ
ครับผมครับ
มองจุดสีเขียวแล้วตานิ่งๆไว้สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวคราวนี้มองตรงมาทางผมนะ สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
โอเคครับคราวนี้มองตรงปลายปากกาสีแดงตรงนี้ไว้
ครับ ครับ
นะครับ มองตามครับ โอเคครับมองตรงครับขอประทานโทษนะครับขออนุญาตครับ โอเคครับเรียบร้อยครับถอดแว่นได้เลย
ครับ นี่ก็เล็งไว้เหมือนกันนะฮะ เล็งไหนฮะ นี่เล็งจากตะกี้เดินดูอยู่แล้วนะฮะเซรีนไหนลองดูสิ อยากได้แว่นดำเหรอคะ อ๋อดูทรง อืมสวยอยู่นะ ครับก็วันนี้ภารกิจของผมก็เสร็จสิ้นนะฮะได้รับการวัดสายตาเรียบร้อยตรวจสุขภาพดวงตาทุกอย่างความเสี่ยงต่างๆในอนาคตนะครับซึ่งให้เขาให้คำแนะนำดีมากแล้วก็ละเอียดมากแบบที่เออไม่เคยเจอที่ไหนเหมือนกันนะฮะถึงขนาดแบบมาดูข้างหลังหูเราว่าเออมันเรียบร้อยดีไหมแล้วก็เมื่อกี้ทางสไตลิสต์เขาก็มาแนะนำนะครับก็ได้ดีไซน์ที่เราชื่นชอบตั้งแต่อันแรกเหมือนกันนะคือเมื่อก่อนพอถึงขั้นตอนดีไซน์เนี่ยว่าจะเลือกแบบกรอบไหนอันเนี้ย ยากมากเหมือนกันสำหรับผมนะก็จากดีไซน์ต่างๆจากแบรนด์ต่างๆวันนี้ผมก็ได้ Lindberg ไปนะครับก็พอใจมากนะครับ happy มากแล้วก็เดี๋ยวน่าจะรอประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะมารอดูอีกทีหนึ่งตอนที่มารับแว่นแล้วก็ดูใส่ดูว่าเป็นยังไงนะก็จะมากันอีกทีแต่สำหรับ ใครนะครับอย่างนี้กว่าที่อยากจะได้ประสบการณ์การตรวจวัดสายตานะครับที่ละเอียดนะแล้วก็ใส่ใจเรื่องสุขภาพเบื้องต้นด้วย แล้วก็เป็น Exclusive สำหรับเรานะมีบริการเฉพาะบุคคลเนี่ยที่เนี่ยก็คือดีมากๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้บริการกัน ใครที่เป็นลูกค้าของ Better Vision Prestige สาขานี้นะครับ ที่ ErawanBangkok ก็สามารถใช้เข้าไปใช้บริการได้ทุกสาขาของหอแว่นทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับผมแล้วก็วันนี้ก็เท่านี้นะฮะเดี๋ยวจะไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรับแว่นนะครับไปเจอกันอีกทีนึงครับวันนี้ครับก็เป็นวันมารับแว่นแล้วนะครับ ก็สวยถูกใจมากนะเป็นครั้งแรกที่ได้ลองใช้แบรนด์นี้นะครับแล้วก็ตัดออกมาเนี่ยก็คือเหมือนที่เขาวัดละเอียดอ่ะเขาก็ไปปรับจูนต่างๆมาให้ทรงกรอบของเราแล้วประมาณหนึ่งนะสุดท้ายวันนี้ใส่ปุ๊บก็โอเคเลยไม่มีปัญหาเลยนะครับเข้าทรงรูปหน้าพอดีนะฮะแล้วก็ความพิเศษนะครับ นอกเหนือจากการได้แว่นที่ถูกใจนะฮะการรับประกันที่นี่นะครับ คือสุดยอดมากเลยหลากหลาย step นะครับไม่ว่าจะแบบเลนส์นะฮะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องการ coating จากการผลิตนะครับเขาเปลี่ยนให้เลยแล้วก็ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีถ้าค่าสายตาเปลี่ยนนะครับกี่ step เนี่ยเขาจะมีนะรายละเอียดเดี๋ยวมาคุยกับเขานะ ก็เปลี่ยนเลนส์ให้ใหม่ด้วยตัดให้ใหม่ด้วยนะครับเคลมให้ใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับฟรีหรือถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุตกน้ำไปโดนอะไรบิดเบี้ยวใส่ไม่ได้แว่นเลนส์แตกนะฮะก็ยังได้ส่วนลดนะครับครึ่งหนึ่งเพื่อมาซื้อกรอบใหม่เลนส์ใหม่ในรูปแบบเดิมนะฮะก็คือว่าหรือแม้แต่กระทั่งทำหายนะฮะมีปัญหาโดนขโมยหรืออะไรเกิดขึ้นนะฮะก็ไปเอาใบแบบแจ้งความก็ได้เป็นส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับก็นี่ก็คือความพิเศษของการรับประกันที่นี่แล้วเขาจะมีคอย follow นะฮะว่ากี่เดือนกี่เดือนจะมาคอยปรับดัดแว่นนะครับให้อย่างเร็วที่สุดเนี่ยครับภายในประมาณแบบเกือบอาทิตย์หนึ่งแรกนะใส่ไปนะครับเขาจะตามมา follow เลยครับว่าเออใส่แล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อแบบ ปรับให้เราแบบได้ใส่แว่นนะครับได้อย่างสบายตาที่สุดนะครับซึ่งแบบนี้ถ้าติดตัวไปนะครับคุณไปสาขาไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัดที่นี่แล้วกลับมาที่นี่นะฮะถ้าเกิดบ้านคุณอยู่ไกลคุณก็ไปสาขาหอแว่นต่างๆอยู่ใกล้บ้านนะครับเรียกว่าตัดครั้งหนึ่งนะครับถูกใจสบายใจนะครับไปอีกนานเลยนะแล้วก็นี่ก็เป็นความประทับใจนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับที่ได้ตัดแว่นที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับก็คิดว่าก็คงเป็นลูกค้าประจำที่นี่ไปอีกนานเลยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับแชร์ให้คนที่เป็นหนุ่มแว่นสาวแว่นทุกคนนะครับได้มาดูกันนะครับแล้วก็มาลองรับประสบการณ์ดีๆที่นี่กันบ้างนะครับแล้วก็คราวหน้าเราจะพาไปดูอะไรน่าสนใจกันอีกติดตามได้ที่นี่เช่นเคยกับพวกเรา Living Sneak Peek